มานี่เลยเดี๋ยวฉันหาหลักฐานยืนตรงนี้เลย
ฉันน่ะไปส่งขนมมาจริงๆ ขโมยตอนไหนฉันยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ก็ขโมยตอนที่ฉันวิ่งไปวิ่งมาไงตอนที่ฉันออกกำลังกายตอนเผลอๆอ่ะหยิบไปใช่ไหมตอนนั้นน่ะฉันคิดว่าเธอเป็นคนดีนะไม่ควรทำตัวแบบนี้นะยายแก้วอยากได้ของของคนอื่นมันไม่ดีนะยายแก้ว
หลักฐานก็ไม่มี อย่ามาโทษฉันอีก ทำอย่างนี้ไม่ถูกเลยอะ
เอ๊เช้านี้ชวนเจ้าอ้วนออกไปเล่นข้างนอกดีกว่า ตินอยู่บ้านเปล่า ติน
โอ้ยจะมาตะโกนเลยแต่เช้าเนี่ยฮะ
อ่ะคุณย่าสวัสดีครับ
สวัสดีลูก เอ้าเจะผอมไม่ไปโรงเรียนเหรอ
จะไปทำไมล่ะครับวันนี้หยุด
เอ้าเห็นเจะอ้วนไปสอบลูกวันนี้
อ๋อโรงเรียนผมเลขพี่คู่สอบวันหนึ่งเลขพี่ขี้สอบวันหนึ่งครับ
ทำไมไม่สอบพร้อมกันนะลูก
อ๋อโต๊ะมันไม่ว่างครับเดี๋ยวถ้าเกิดนั่งติดกันเดี๋ยวครูหาว่าลอก
เออสมัยย่าเด็กๆตอนสอบป สี่นะก็นั่งติดกันไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้ยมันคนละยุคกันครับย่าตัวเนี้ยไม่ได้
จะอ้วนมาอยู่กลับไปก่อนก็ได้ปะ
เดี๋ยวขอนั่งเล่นเกมที่นี่แป๊บหนึ่งครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวย่าแต่งตัวเสร็จย่าจะไปข้างนอกแล้วนะ
ครับครับ
เพื่อนซีเจ้าอ้วนก็มีอยู่คนเดียวดูมันสิทำอย่างกับบ้านมันเอง
นายต้องบุกไปอีกทางหนึ่งสิครับผมดักหลังอยู่ไป
ดีนะเล่นโทรศัพท์แต่ย่ามีตังค์ย่าจะซื้อให้เจ้าอ้วนสักเครื่องนึง
เดี๋ยวนี้ถูกๆเยอะเลยครับย่ารีบซื้อเลยเดี๋ยวมันจะได้เล่นกับผม
มีตังค์ก็ดีสิ ไปไปไปย่าจะล็อกห้องแล้วจะรับของมาขายลูก
ครับครับ
มีอะไรต้องรู้จักช่วยกันนะเจ้าผอม
ครับย่า
เดินก้มหน้าก้มตาเล่นระวังโดนชนนู่นชนนี่นะลูก
ครับย่ารู้แล้วระดับเทพ
ฝากร้านป้าหมายดีฝ่ากำไรห่อละสามบาทก็ยังดี เค้กกล้วยหอมเจ้านี้อร่อยรับรองไม่ผิดหวัง
ไม่สนุกเลยเล่นคนเดียว
อู้ คุณนายทองอย่างเราต้องออกกำลังกายยามเช้า หุ่นจะได้ดีๆแข็งแรงแข็งแรงสงสัยกันใช่ไหมคุณนายทองถืออะไรมาร้านทองเขาจัดโปรโมชั่นซื้อสองเส้นลดราคาเดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นยังไงล่ะเหลืองอลามคุณนายทองต้องใส่ทองคนละเส้นกับลูกสาว อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังกายโดนเหงื่อเดี๋ยวดำเก็บก่อนเดี๋ยวบอกลูกสาวเย็นนี้ อย่าไปไหนนะลูกออกกำลังกายแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยนั่นมันทองคำนี่หวะ อะไรนะ สองเส้นสบายแหละ ต้องรอจังหวะ วิ่งไปทางนู้นและเราก็ไปหยิบกล่องทอง
อ้าวเจ้าหนูมาทำอะไรคนเดียว
เล่นเกมครับเซียนกายขึ้นอันดับหนึ่งแล้วครับไม่ใช่ขี้ๆนะเห็นแบบนี้
ไปนู่นแล้ว เดี๋ยวรอวนไปอีกที
โอ้ยวิ่งวอร์มสักสามรอบพอ
นี่แหละรอบนี้จัดการ สบายเลยเว้ยไม่มีคนเห็น
หน่อยแน่ไม่มีคนเห็นหรอจะจะเลยเจ้าโจรขโมยกล่องของคนอื่นต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานบอกคุณยามไว้ ต้องรีบวิ่งไปดัก
อ้าวเจ้าหนูรีบวิ่งไปไหน
ไปจับโจรครับ
โจรที่ไหนอะที่นี่มีโจรด้วยเหรอ
ต้องรีบมาดักมันซอยนี้ มันต้องผ่านซอยนี้แน่นอนทางเดียว เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ร้อนดีจริงๆ เปิดดูซิคุ้มไหม อู้ไม่เสียแรงที่วิ่ง เฮ้ยตรงนี้มีกล้องวงจรปิดไหม ไม่มี เสร็จโจรของแท้ต้นตำรับ ไปดีกว่าเว้ย เอ้าแล้วจะทำตัวน่าสงสัยทำไมเราถอดโม่งแล้ว
เดี๋ยวจะไปไหน
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับข้า
ไม่ยุ่งไม่ได้ได้ไปขโมยของใครมาเปล่า
พูดไปเล่นน่ะมีหลักฐานเหรอเฮ้ยข้าเพิ่งเดินออกมาจากบ้าน
เองไม่คุ้นน่ะไม่ได้อยู่แถวนี้
เพิ่งย้ายมาใหม่
ให้รับสารภาพเรื่องจะได้จบดีๆ
รับอะไรเฮ้ยจะไปไหนก็ไป
ได้หลักฐานข้ามีดูซะ เฮ้ยมันจะมาขโมยของเหรอ จะจะไม่เฮ้ยเต็มเต็มตาฝีมือถ่ายระดับเทพ หลักฐานชัดเจนเอ็งยอมยัง
เอาโทรศัพท์มา
ไม่ให้โว้ย
เอาหลักฐานมานี้ด้วยอย่าใช้กำลัง
เอ็งเข้ามาจะตะโกนให้คนอื่นช่วยช่วยด้วยโจ้
เอ้ยหยุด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 
อยากกลับแบบดีๆไหมวางกล่องที่เอ็งขโมยมาแล้วกลับบ้านไป
ทำไมต้องเชื่อ วิ่งก็เหนื่อยทำไมต้องให้
ไม่งั้นข้าจะไปบอกคนหน้าหมู่บ้านให้จัดการเอง
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้เสียดายไม่งั้นโดนดักกระทืบแน่เลย
วางเดี๋ยวนี้หยุด วางลง ถอยหลังเดินไปห่างๆ ไม่งั้นตะโกนนะเว้ยโจ
เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อย่าให้เห็นในนี้อีกนะเว้ยเจ้าเด็กแสบ
ต้องเก็บไปคืนเจ้าของโจรมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ ปะ
โถ่เว้ยหน่อยแน่อุตส่าห์ไปขโมยมาคว้าน้ำเหลวเลยวันนี้
ฝากขนมขายเรียบร้อยแล้วกลับไปซักผ้าดีกว่า เฮ้ยนั่นนี่คุณนายนี่ออกกำลังกายแต่เช้าเลยเดี๋ยวไปทักทายหน่อย สวัสดีคุณนายทำอะไรอยู่
โอ้ยไม่มีตาหรือไงฉันกระโดดเชือกอยู่ เฮ้ยยายแก้วยายแก้วยายแก้วฉันมีอะไรให้ดู
จะมีอะไรมาโชว์ฉันอีกล่ะ
อ้าวเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวกล่องทองฉันหายไปไหนเนี่ย ยายแก้วหยิบไปใช่ไหม
เอ้าทำไมมาโยนขี้ให้กันอย่างนี้เล่าฉันไปส่งขนมมาเนี่ยจะไปขโมยตอนไหน
มานี่เลยเดี๋ยวฉันหาหลักฐานมาอยู่ตรงนี้เลย
ฉันน่ะไปส่งขนมมาจริงๆ ขโมยตอนไหนฉันยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ก็ขโมยตอนที่ฉันวิ่งไปวิ่งมาไงตอนที่ฉันออกกำลังกายตอนเผลอๆอ่ะหยิบไปใช่ไหมตอนนั้นน่ะฉันคิดว่าเธอเป็นคนดีนะไม่ควรทำตัวแบบนี้นะยายแก้วอยากได้ของของคนอื่นมันไม่ดีนะยายแก้ว
หลักฐานก็ไม่มี อย่ามาโทษฉันอีก ทำอย่างนี้ไม่ถูกเลยอะ ฉันไม่รู้จริงๆคุณนาย ฉันไม่รู้จริงๆ
ไม่ต้องมาบีบน้ำตายายแก้วฉันไม่เชื่อเธอหรอก
คุณย่าร้องไห้ทำไมครับ
อ้าวเจ้าหนูมานี่เลย มาเป็นพยานทียายแก้วขโมยของ
คุณย่าเนี่ยนะครับขโมย
อืม
คุณย่าร้องไห้ทำไมครับ
คุณนายก็ว่าย่าขโมยของก็ไปลูก
คุณย่าไม่ได้ขโมยนี่ครับ
อ้าวรู้จักกันนี่เข้าข้างกันเหรอ
ฉันไม่ได้ขโมยคุณนาย
คุณย่าครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมช่วยเอง นี่ใช่ไหมกล่องของคุณนายอะครับ
อ้าวสรุปเธอเป็นคนขโมยเหรอเนี่ยฮะ
จะผอมเอ้ยไม่น่าไปขโมยของคนอื่นเลยลูก
หยุดก่อนครับย่าผมมีหลักฐานเดี๋ยวนี้ไม่มีหลักฐานพูดกันยากคุณนายดูให้เต็มเต็มตา เฮ้ยมันจะมาขโมยของเหรอ เป็นไงครับชัดไหม
เออเฮ้ย ยายแก้วไม่ได้ขโมย
คุณย่าไม่ต้องเศร้านะครับมีหลักฐาน
ขอบใจนะเจ้าผอม ไม่งั้นย่าโดนยายคุณนายใส่ร้ายย่าแน่เลยแค่นี้ก็แย่แล้ว
คุณเนี่ยนะไม่มีหลักฐานไปใส่ร้ายคนอื่นคุณย่าเสียใจฟรีเห็นไหมเนี่ยแล้วทีเนี้ยจะรับผิดชอบยังไง
ฉันคุณนายทองทำผิดกล้ายอมรับยายแก้วให้อยู่ห้องฉันฟรีสองเดือน ส่วนหนึ่งพันนี้ให้เป็นรางวัลทองฉันแพงกว่านี้อีกขอบใจมากเลยเจ้าหนูอะ
ทำดีไม่ต้องไปรับสิ่งตอบแทนลูก
เออฉันให้ยายแก้วไปเถอะ
เอาไงดีอะครับย่า
เออผู้ใหญ่ก็ให้กันรับไว้ลูก
อืม
เอาไป
ขอบคุณครับ
อ่าทองคืนมาสิครับ
ครับครับครับ
ส่วนยายแก้วอยู่ห้องฉันฟรีสองเดือนนะ ขอโทษที ไปละ
ดีใจด้วยนะครับย่าได้อยู่ห้องฟรีสองเดือนคุ้มกับที่เสียน้ำตา
ย่าจะดีใจดีหรือเสียใจดีลูกหื
ดีใจดิครับค่าห้องเดือนหนึ่งตั้งหลายพัน
เงินที่คุณนายให้มานะเก็บดีๆนะเจ้าผอม
ครับ
ไปกลับบ้านกันเถอะ
ครับ
คุณนายนะคุณนายมาโทษกันได้
ใจเย็นครับย่าได้ค่าเช่าห้องฟรีสองเดือน คุณนายได้คุณนายทีหลังอย่ามาโทษกันอีกนะ
โอ้ย รู้แล้วนะเช็คของก่อนอยู่ครบไหม หนึ่งเส้น สองเส้น สร้อยคุณนายทองครบถ้วนอุ้ยรีบเก็บดีกว่า ไม่วางไว้ไหนแล้ว เดี๋ยวโดนขโมยอีก กลับบ้านกลับบ้าน
อุ้ยหงุดหงิดเว้ย
ตอนปุกกี้เคาะจะเคาะเล่นอะไรกันนักหนาเสียงมันก็กลบกันสิ
โอ้ก็บอกอยู่ว่าตอนส่งรหัสให้เบาๆเคาะอันเจ็บมือแล้วเนี่ย
ฮะจะเล่นอะไรนักหนายำโล
คนเดียวเลยเนี่ยอะอยากเคาะก็เคาะไป เคาะ
เคาะก็ได้
เออเคาะไป
เจ็บเจ็บ
เคาะไป ปุกกี้เคาะทีตัวนี้เคาะสองทีสรุปจะไปข้อไหน
รู้ข้อสอบเขียนคำตอบเป็นรูปหัวใจเพื่อ
มันเขียนไงนะติ่ม
อ่ะให้มันเขียนดูเขียนสิ ดูมันนี่คือคำตอบ
ก็ว่าอยู่มันเขียนอะไรยุกยิกยุกยิกที่หลังค่ะ
คนเป็นงานนั่งอยู่ข้างหน้าคนไม่ได้เรื่องดันนั่งอยู่ข้างหลังอีก
โอ้ยหงุดหงิดวะ ให้ข้านั่งตรงนี้เหรอ
เออ อ้าวผม
เอ้าไปไหนอะอ้วน
โอ๊ยหงุดหงิด
เอานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวอะ
พูดแล้วมันเศร้าผอมเอ้ย
เศร้าทำไมอะ
แค่บอกคำตอบพลาดนิดเดียวถ้าเป็นโมโหค่ะ
ไม่น่าจะนิดแล้วมั้งเพื่อนโมโหขนาดเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยหงุดหงิดด้วย
นี่เราผิดเหรอ
อุ้ยจะเกาหัวอะไรนักหนาผมอ่ะหัดสักบ้าง ไฟปิดด้วยนะ
ไม่รู้ดิคนมันคัน
คณิตตกแน่เลยอ่ะพวกเราอ่ะ
อืมเยี่ยมโรคนเดียวตีนเอาอะไรมากินดิ
ก็บอกอยู่วันนี้ไม่เปิดร้าน
เจ๊ไวดีหาอะไรกินหน่อย
ค่ะคุณผู้หญิง
นั่งทำไมบอกให้หาอะไรกิน
ค่ะไม่หิว
หมายถึงหาอะไรให้พวกเรากินเออ
ตกตกใจ
ฉันก็ตกใจ เฮ้ยเพื่อนๆเมื่อเช้าได้เงินพันหนึ่งด้วยแหละ นี่หนึ่งพัน
เฮ้ยหนึ่งพันเลยอะเฮ้ยแบงค์จริงเปล่า
เงินคนอื่นนางเป็ด
เออ ของแท้แน่นอน ไปไปซื้อขนมมากิน
เฮ้ย
ไปเร็วจะให้เจ๊เอลนิดหงุดหงิดหรอ
เออก็ได้
วานหน่อยนะคะเสียกาย
เออคำเนี้ยฟังลื่นหู
เออ แล้วผอมเอาตังค์มาจากไหนอะ
ถามค่ะ ตินแล้วผอมเอามาจากไหนอะ
ยำโลแล้วผอมเอาตังค์มาจากไหนหรอ
ปุกกี้แล้วผอมมันเอาเงินมาจากไหนอะนางเป็ดแล้วผอมมันเอาเงินมาจากไหนอะ
อุ้ยจะวนมาที่ข้าทำไม
จะตกอะไรนักหนาโต๊ะจะพังอยู่แล้ว
โทษอ้วน
เงินก็เงินเราแถมต้องไปซื้ออีก
เฮ้ยพวกเราน้ำขึ้นเออล้นตลิ่ง
ทำเหมือนกับไม่เคยเห็นนางเป็ด
มาหลังโรงเรียนทีไรอากาศดีทุกที
โอ้โหจะล้นขึ้นมาแล้วอ่ะ
กายซื้อมายังอ่ะ
นี่ไง
ไปกินกันดีกว่าปะ เฮ้ยหอมแบ่งตังค์ให้ค่าห้าร้อยดิ
มันจะดีเหรอโธ่เอ้ยเขาซื้อให้กินยังจะไปขอเงินเพื่อนอีก
นิสัยไม่ดีเลยนางเป็ด
เฮ้ยก็หยอกไปงั้นแหละ
เผื่อได้ก็ดีใช่ปะ
อ่าแจกจ่ายกันไปอ่าไปไป เอาไปกินกระป๋องมันสะใจตรงนี้แหละ
ปุกกี้ตกใจ
จะตกใจทำไม
คุณแม่บอกให้ตกใจอะไรแปลกๆ
โอ้เช็คสมองมันนะโธ่คิดว่าทำเป็นคนเดียวเหรอ
พร้อมโชว์ปะ
นั่นน่ะอ้วนโชว์ดิ
ได้
นั่นนั่นนั่นน่ะ
ก็ธรรมดา
อ่ะกินขอบใจนะผอมที่เลี้ยง
เออไม่เป็นไรได้เงินมาก็แบ่งๆกันอะ
แบ่งสิแบ่งสิ
ไม่หมายถึงแบ่งซื้อขนมให้เนี่ย นางเป็ดมันไม่หยุดขอ
อืมกายเราได้เงินมาได้ไงอ่ะ
คุณนายดีใส่ร้ายย่า
เฮ้ยคุณนายใส่ร้ายย่าเหรอแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ยเล่าแล้วมันยาวเดี๋ยวย่อให้แล้วกันมาใครอยากรู้สุ่มหัวฟังนี่ คือเรื่องเมื่อเช้านะมันเป็นแบบนี้คือคือคือคุณนายอ่ะเขากระโดดเชือกออกกำลังกายใช่ไหมแล้วพอสักพักนึงคุณนายก็วิ่งวนใช่ไหมพอโจรมันมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็หยิบมาแต่เราอ่ะดันไปแอบถ่ายได้อืมแบบนี้แหละอืมอืมพอหลังจากนั้นใช่ไหมโจรมันก็เดินเข้าไปในซอยนั่นแหละแล้วเราก็เดินไปดักมันแล้วมันก็ปามปามปาม เล่าอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ฝากด้วยแล้วกัน
เอา เฮ้ยฟังกันไม่เข้าใจเหรอไม่รู้ดิคนมันหิว
หนังเรื่องนี้เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นนะครับ
ถ้าเราไม่มีหลักฐานไม่ควรใส่ร้ายคนอื่น
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
คุณย่าได้อยู่ห้องเช่าฟรีกี่เดือน
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย